คอลัมน์ คนปลายซอย ทุกข์ในสนุกของเศรษฐา ถ้าการแวบไปต่างประเทศบ้าง ต่างจังหวัดบ้างคืองานแล้วก็ ต้องบอกว่านายกเศรษฐางานหนักมาก มากถึงต้องเรียกว่า หามรุ่งหามค่ำชนิดไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยกันอย่างนั้นเลยจริงๆ เมื่อวาน 14 มกราคม 2567 ก็ไปอีก ไปร่วมประชุม World Economic Forum ที่กรุงดาวอส สวิตเซอร์แลนด์ ระหว่าง 15-19 มกราคม รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปานปรีพหิทธานุกร และรัฐมนตรีคมนาคม สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจร่วมคณะไปด้วย โถ สงสารท่านนะ นี้ตอบกระทู้ในสภาแวบไปเชียงใหม่ ยังไม่ทันหายเหนื่อย โผล่มารับหน้างานวันเด็กเมื่อวันเสาร์เสร็จ ตกดึกบินปลอไปสวิตอีกละ กว่าจะกลับก็เข้าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกรา ยังไม่มีอะไรเป็นโลเป็นพายเลย ประชุมสภาก็หลบไปเลี่ยงมา งานทำเนียบก็ฉบมาฉบไป งานประชุมครม.ตดยังไม่ทันหายเหม็น ปิดประชุม ดูๆแล้วก็เหนื่อยแทน ไม่ใช่เหนื่อยงาน แต่เหนื่อยใจ ตกลงเศรษฐานี่เขาเป็นนายกหรือเป็นม้าทรงกันแน่ เป็นนายกมา 4-5 เดือน นอกจากพูดให้พัง และตั้งหน้ากู้มาผลาญ 500,000 ล้านแล้ว นอกนั้นไม่มีอะไรที่เรียกว่าสุนัขรับประทานเลยสักอย่าง สองปัญหาที่ทำให้ตูดไม่ติดที่ ต้องหาทางหนีนักข่าวรุมถามตลอด คือเรื่องกู้มาแจก 500,000 ล้าน จะท้องหรือทำแท้ง กับเรื่องปล่อยให้ทักษิณเป็นพ่อทุกสถาบัน ทั้งสถาบันบริหาร สถาบันนิติบัญญัติ และสถาบันตุลาการ ศาลตัดสินให้จำคุก แต่รัฐบาลในฐานะผู้ใช้อำนาจบริหารประเทศ กลับละเว้นการปฏิบัติ เอื้อต่อนักโทษทักษิณ ปล่อยให้ราชทัณฑ์และแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ อ้างป่วยปางตาย นอนโรงพยาบาลไปเรื่อยๆ แทนการเข้าคุก จนประชาชนสงสัย ทักษิณป่วยจริง หรืออำนาจรัฐป่วย ถ้าป่วยจริง จะนอนรักษาเป็นปีก็ไม่มีใครเกี่ยงงอน แต่ทีนี้ทุกคนก็เห็นทักษิณแข็งแรง ว่ายน้ำ เตะกระสอบโชว์ เตะปี๊บดังเปรี้ยง กลับมาก็เห็นสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ไม่บ่งว่าป่วยด้วยโรคร้ายแรง แต่พอเข้าเรือนจำยังไม่ทันเข้าห้องขังเลย ปรากฏว่าแพทย์ราชทัณฑ์ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ กุลีกุจอแถลงป่วย4โรค ต้องเอาฮอรับด่วนจากคุกไปโรงพยาบาล เป็นใครก็ต้องสงสัย คนในเรือนจำวางยาทักษิณมั้ง หรือไม่ก็โรงพยาบาลตำรวจเอาหมอตอนควายมาวินิจฉัยโรคคน จึงสับสนอาการโรคอุบัติใหม่ ระหว่างโรคหงออำนาจ หรือไม่ก็โรคต่อมจรรยาบรรณแพทย์พิการอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งสองโรคนี้อาการคล้ายๆกับที่ธรรมชโยธรรมกายเคยเป็น กี่ปีมาแล้วล่ะ โรคหายหรือไม่หายไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ตัวธรรมชโยหาย เหมือนที่ทักษิณหายนี่แหละ ตอนนี้คนเขาไม่สงสัยว่าทักษิณป่วยหรือไม่ป่วย แต่เขาสงสัยพฤติกรรมแพทย์และราชทัณฑ์ว่าน่าจะป่วยด้วยโรคอสัตย์ต่อจรรยาบรรณและหน้าที่ราชการมากกว่า เพราะสอบพิรุธถึงขั้นปกปิดการตรวจสอบจากแพทย์ทางสังคมขนาดนี้ ในสังคมงานพนักงานเข้าใหม่จะทดลองงาน 4 เดือน เราประชาชนผู้อยู่ในระบบภาษีถูกบังคับโดยหักจ่ายไปทุกปี ลองช่วยพิจารณาผลงานนายกทดลองงานคนนี้ดูสิ ว่าสมควรให้ผ่านระยะทดลองงาน คือผ่านการพิสูจน์ฝีมือว่าจะรับเข้าบรรจุหรือไม่รับ รับเข้ามาทำงานราวๆ 22 สิงหาไม่กี่วันเลย 18 ถึง 24 กันยา 2566 ไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กสหรัฐ 28 กันยา 66 ไปกัมพูชา พบสมเด็จฮุนเซน ประธานคณะ เพื่อแนะนำตัวในโอกาสรับตำแหน่งใหม่ 8-9 ตุลาคม 66 ไปพบผู้บริหารและนักธุรกิจฮ่องกง 10 ตุลาคม 66 เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามประเทศบรูไน 11 ตุลาคม 66 เข้าคารวะดาโตเซรีอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย 12 ตุลาคม 66 เยือนสิงคโปร์ หารือทวิภาคีกับนายลีเซียนลุง นายกสิงคโปร์ 16-18 ตุลาคม ไปจีน ประชุมเวที Belt and Road Forum for International Cooperation หรือ BRF 19-21 ตุลาคม 66 ไปกรุงริยาด ซาอุดิอาระเบีย ประชุมสุดยอดอาเซียน คณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ เข้าเฝ้าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิซ อัลซาอูด นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย 29-30 ตุลาคม 66 ไปเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว 12-19 พฤศจิกายน 66 ไปซานฟรานซิสโก ร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก 14-19 ธันวาคม 66 ไปญี่ปุ่น ประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษประเทศญี่ปุ่น และ 15-19 มกราคม 67 ไปประชุม World Economic Forum ที่กรุงดาวอส สวิตเซอร์แลนด์ 4 เดือนเดินทางไปต่างประเทศ 10 ครั้ง ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นต้องไป ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 เฉลี่ยแล้วเดินทางไปนอกเดือนละร่วม 3 ครั้ง ถ้านับรวมออกต่างจังหวัดและลาพักร้อนอยู่ติดทำเนียบสักกี่วันกัน ทักษิณนอนป่วย 120 วันไม่หาย แต่นายกเศรษฐา 120 วันหาย คือหายตัวตรงข้ามกับที่โม้จะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ขนาดจะหอบเสื่อหอบหมอนมานอนทำเนียบ จะสร้างสถิติแข่งกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์หรือยังไงฮือ อดีตนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายก2 ปีกว่า เดินทางไปต่างประเทศ 55 ครั้ง 43 ประเทศ เท่าที่ผมดูจากคมชัดลึกออนไลน์ เขาบันทึกไว้ใน 55 ครั้งนั้น ไปกัมพูชา 7 ครั้ง ลาว ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ประเทศละ 3 ครั้ง นอกนั้นก็มีบรูไน 2 ครั้ง เกาหลีใต้ 2 ครั้ง เวียดนาม สิงคโปร์ พม่า ฟิลิปปินส์ อินเดีย สวิตเซอร์แลนด์ มาเลเซีย จีน บาห์เรน กาตาร์ ออสเตรเลีย เยอรมนี ฝรั่งเศส รัสเซีย สหรัฐ คูเวต อังกฤษ บังกลาเทศ ฮ่องกง สวีเดน เบลเยียม และสหภาพยุโรป นิวซีแลนด์ ปาปัวนิวกินี มองโกเลีย ศรีลังกา มัลดีฟส์ โปแลนด์ ตุรกี โมซัมบิก แทนซาเนีย ยูกันดา ทาจิกิสถาน ปากีสถาน และมอนเตเนโกร น่าจะซื้อลูกโลกให้เป็นของขวัญวันเด็กใบโตๆสักใบนะ ก็ลงจดบันทึกไว้เปรียบเทียบกันดู ว่าเศรษฐาจะทำลายสถิติยิ่งลักษณ์ได้ไหม เศรษฐา4 เดือน 11 ทริป ถ้าจะทำลายสถิติ สมมติเป็นนายกถึงปีก็ต้องบินให้ได้ 30 ประเทศถึงจะเหนือยิ่งลักษณ์ แต่เห็นเศรษฐาคุยก่อนไปว่าจะอยู่ครบ 4 ปี ถ้าแบบนั้นยิ่งลักษณ์แพ้แบหลาเลย ถ้าเศรษฐาเป็นนายกถึง 4 ปี ลองหลับตานึก โอ้โห ประเทศไทยจะก้าวหน้าพัฒนาไปถึงไหนกันเนี่ย นึกไม่ถึง ค่าแรงขั้นต่ำจะวันละ 600 บาท ปริญญาตรีสตาร์ท 25,000 บาท รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย เบี้ยผู้สูงอายุขั้นต่ำเดือนละ 1,000 บาท คนอายุ 16 ปีขึ้นไปแจกคนละ 10,000 บาท อีกเยอะแยะจำไม่ไหว แต่เมื่อเทียบจากผลงานช่วงทดลองงาน 4 เดือนนี้ มันส่อลักษณะไปทางราคาคุยมากกว่า ไม่น่าจะผ่านโปรนะผมว่า การไปต่างประเทศนั้นมันไม่ผิดหรอก แต่บางงานก็ควร บางงานก็ไม่จำเป็น เปลืองงบเปล่าๆ ที่ไปสอลักษณะเจ้าของพรรคเขาใช้เพื่อเชิด ไม่ได้ไว้ใช้ทำงานตามฐานะนายกจริงๆ ผมว่าขบวนการงานรัฐบาลเพื่อไทย นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช กับนายภูมิธรรมเวชยชัย คือนายกฝ่ายในฝ่ายนอกเป็นตัวจริงในอำนาจสั่งการมากกว่า เศรษฐาไม่ต่างคนนั่งหน้ากระดานหมากรุก ไม่ได้เป็นคนเดินหมากหรอก หมอมิ้งกับคุณอ้วนที่ยืนค้ำหัวอยู่นั่นแหละ เป็นผู้ขยับหมากในทุกตาเดิน เพราะอย่างนั้นไม่แปลกใจที่นายกเศรษฐาพูดได้แต่ไม่ได้ทำ และทางพิจารณาผลงานในระยะทดลองงานแล้ว ถึงให้ทำก็ทำไม่ได้อยู่ดี งั้นมีเวลาเที่ยวก็ใช้เงินหลวงเที่ยวเป็นการหลบหน้าหนีปัญหาซะให้คุ้ม คืนอยู่ต่อให้ลงณดากทองก็ไม่มีน้ำยาเอานักโทษเทวดาคืนคุกได้หรอก หรือไม่จริง เปลวสีเงิน 15 มกราคม 2567